วันนี้ตัดหญ้า ว้าว อุ๊ยดูเมฆสิ ตรงมาเรื่อยๆ เราก็จะเจอแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลเขียว ถึงเวลาจะเก็บแอปเปิลเขียวกันแล้วหรือยังคะ
อ่าถึงเวลาเก็บแล้วครับ
Apple.
อ่ะ พี่อยู่พี่รุ้ช่วยเก็บครับไป
แอะ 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 แอปเปิล
The pineapple.
เอาภาษาไทยพูดว่าอะไรครับ
Apple.
นี
โอเค
่
This is pineapple.
เอาลูกใหญ่ๆอ่ะอ่าใช้หมุนเอาครับหมุนถ้าเอาไม่ออกลูกไหนที่คิดว่ากินได้แล้วครับ
พี่รุธเอาเอาวางไว้สิลูก ตะกร้าวางไว้ก่อน เออ
อย่าโยนพี่โยน
อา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 เราจะไม่โยนของนะจ๊ะ
อ่ะเก็บมาหมดแล้วแหละเพราะมันออกมาพร้อมกัน
เราจะไม่โยนของนะจ๊ะ
นะครับ เล็กใหญ่เดี๋ยวไม่ได้กินละ
เออ แบบนั้นลูก เออ ดีมาก พี่รุธพี่รุธต้อง ต้องอาจจะต้องคุกเข่าแล้ว <laughs>
อืม
Oh, got the entire stick.
อ่าไม่เป็นไร ครับ
ไหนจะมาดูซิได้กี่ลูกกันเรา
อ่าพี่รุดไปข้างบนอีก
อืม
ดูซิหมดยังครับ พี่อยู่ก็ไปดูข้างในด้วยมีไหม
เออ หมุนอย่างนั้น
อ๋อมีสองลูก
Oh my god.
มันโดนต้น
หมดแล้วครับ
Oh, there's one more.
ไม่เป็นเล็กเกินนะครับสองลูก
Up where?
มีสองลูกครับ ขึ้นมาก่อน เอาไปต่อลูกเล็กครับ
Oh, more.
สถานีต่อไป
อยากนับก่อนได้ไหมอ่ะ นับแอปเปิลก่อนได้ไหมคะ
แอปเปิ้ลมีกี่ลูกครับ
ขอนับแอปเปิลได้ไหมคะ
เอามานับตรงนี้มา
โหไหวไหมจะนับไหวไหม นับเก่งมากอ่ะ
Twenty-two. ยี่สิบสอง
ขอดูหน่อยค่ะ
สองลูก
ไปค่ะ
ไปเก็บแพร
ไปไหนอะคะ
เก็บลูกแพรต่อครับ
เอาลูกแพร
Almost right.
ลองกินเลยแต่มันเปรี้ยว
ไม่ไหวจะชอบ
เอาลูกสีม่วงนั่นแหละถึงแล้วพี่อยู่
The black one.
No, let me try. I'm gonna eat it, okay? Oh, it's hard. Mm.
อืม
ถ้าชอบพี่ยูก็มาเก็บกินโอเค
อร่อยลูก
พี่ยูชอบเปรี้ยวไงครับ
เปรี้ยวเหรอครับ เปรี้ยวหวาน
Oh wait, that wasn't a really good one. Mm, I'll take this one.
อ่ะ
ม่วงม่วงเข้มๆแต่จริงๆมันต้องเก็บแล้วก็เอาไปเก็บไว้สักสองสามวันค่อยกิน นี่อย่าทำหินเขาคงแตกนะ
อืมก็แปลกๆก็เปรี้ยวอยู่
นี่อันนี้ม่วงปิดเลย
กรอบๆอือหือ
ลองชิม
มันเสียงมันเนี่ย อืม
Why are grapes hard?
<laughs> กรอบกรอบกรอบ
โอ้พระอาทิตย์ตกดินพอดีเลยแม่มิ้งมุมนี้สวยงาม
โอ้
Can't even find it. Is there?
แต่มันร่วงไปปีนี้มันร่วงไงมีไม่กี่ลูกหรอกปีนี้
จริงมันมีเยอะนะเนี่ย แต่ว่าลม ลมฝนพัด
Oh, here's one.
ร่วงหมด ลูกแพรไหนขอดูหน่อย
พี่ยูมานี่มา
ขอดูหน่อยพี่รุธลูกแพรลูกแพร ลูกแพร
Oh, did you see one? That one's two.
มันก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่นะ
ไหนให้ชมแม่มิ้งสิพี่ยูก็ได้ลูกใหญ่อยู่
อือหือ
Really?
อ่ะใส่ตะกร้าไปลูก
There's small ones up there.
ไม่โตแล้วล่ะ
I got three.
โอ้โห
I got three entire pears. And a
โถโถ โถ
weird looking one.
โถโถโถ
ลองดูดีๆที่อาจจะมีลูกใหญ่หรือเปล่า ไม่มีแล้วที่เหลือ ปีนี้ได้แค่นี้
หืมพระอาทิตย์
ที่ได้เยอะมาก
พระอาทิตย์ตกอยู่ตรงนู้นนะจ๊ะ ซูมไปดูชิ โอ้โห
พี่รุดมา โอ้ย เน่าเอาไปทิ้งไว้ตรงนี้เดี๋ยวแมงวัน
หมดแล้วยังคะ
หมดแล้วครับ
เรียบร้อย โอเค เสร็จภารกิจ ขอบคุณครับท่านผู้ชม อืมครับผม <laughs> ตกลง
อืมร่วงเลย
เอา คนนี้ยังวนเวียนอยู่
มะละกอโอเคครับ